ไทยคือสวรรค์ของชาวเยอรมัน สื่อดังเผย คนเยอรมันสนใจอยากย้ายมาไทยเพื่อชีวิตที่สดใสและดีขึ้น ก็เล่นเอาชาวเน็ตต่างชาตินั้นแห่คอมเมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย Lucky Premium Shop YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง 59 บาท แค่บอกว่ามาจากช่อง C Comment ก็รับวันใช้งานเพิ่ม 5 วัน สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคน สื่อดังของประเทศเยอรมนีอย่าง SWR Doku เนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์ชาวเยอรมัน ที่ได้อพยพย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย เขาเนี่ยได้เปิดเผยว่าปัจจัยส่วนหนึ่งเลยก็คือไทยเนี่ยมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าในประเทศเยอรมนีมาก แล้วก็ดึงดูดผู้คนจำนวนมากจนถึงทุกวันนี้ ก็มีชาวเยอรมันอย่างน้อย 30,000 คน ที่ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ การหลีกหนีความยากจนและความเหงาในชีวิตประจำวันในประเทศเยอรมนีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ยังมีชาวเยอรมันอีกหลายคนเลยที่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วทั้งในพัทยาภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพ โจเซฟีนหญิงชาวเยอรมนีที่อาศัยอยู่คนเดียว แต่ก็มีแม่บ้านที่คอยช่วยเหลือเธอ เธอน่ะได้เปิดเผยว่าไม่สามารถก้าวหน้าได้มากนักด้วยเงินบำนาญเฉลี่ยของเธอในเยอรมนี แต่ที่นี่ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตที่ดีขึ้นในประเทศไทย ความหรูหรามันคืออะไรสำหรับบางคนเนี่ยการมีรถยนต์เมอร์เซเดสขนาดใหญ่ หรือว่าเรือก็ถือเป็นเรื่องที่ฟุ่มเฟือยสำหรับคนอื่นแล้ว แต่ว่าสำหรับฉันน่ะก็ถือเป็นความหรูหราที่สามารถใช้ชีวิตในสถานที่ที่มันสวยงามได้เช่นนี้ ในราคาที่มันสมเหตุสมผล ฉันน่ะมีชีวิตที่ดีนั่นก็ถือเป็นความหรูหราสำหรับฉันแล้ว สุดท้ายเนี่ยสื่อก็ยังถามว่าคุณเสียใจที่ได้ไปเมืองไทยไหม หลายคนนะก็ตอบเลยว่าไม่เคยเลยนะแต่ในทางกลับกันนะฉันก็มีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ ลองนึกภาพดูสิว่าตอนที่ฉันอยู่ในบ้านพักคนชราในเยอรมนีน่ะ ซึ่งก็ต้องตื่นนอนแต่เช้าเพื่อกินอาหารเช้า แล้วก็ต้องใส่เสื้อผ้าสารพัดอย่างเพราะว่าอากาศมันหนาวมาก และฉันน่ะก็ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ ทุกอย่างมันอบอุ่นขึ้นทั้งอากาศแล้วก็ผู้คน งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรก เป็นรายงานที่สวยงามแล้วก็ตรงไปตรงมาอย่างน่าประหลาดใจ ผู้อพยพที่อาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ ฉันอยู่ที่นี่มานานกว่า 3 ปีแล้ว และก็เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของฉัน ทำให้ฉันมีความสุขทุกวันจนถึงวันนี้เลย ใครนะมีความมั่นคงทางการเงินมันก็จะดีขึ้นไปอีก แล้วก็มีประเทศไทยอยู่ในใจมันคงจะมีความสุขที่นี่มาก ด้วยความปรารถนาดีจากสุรินทร์ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาฉันก็อยากย้ายมาอยู่เมืองไทยมาโดยตลอด ดังนั้นในวันเกิดปีที่ 50 ของฉัน ฉันก็จึงได้ทดลองไปเวลา 4 เดือนแล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่น ราวกับว่าฉันอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วจริงๆ ฉันได้เช่าห้องเล็กๆผ่าน Airbnb ในกรุงเทพ ฉันก็ไปโรงเรียนสอนภาษา 5 วันต่อสัปดาห์ พูดแล้วก็เข้าใจภาษาไทยไม่ได้เลยจริงๆ มันยากมากสำหรับฉันในการเรียนรู้ และฉันก็คิดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 ปี คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมนะครับ คนไทยจำนวนมากเขามีอัธยาศัยที่ดีแล้วก็เปิดกว้างมากนะ แต่ว่าคุณก็ต้องสามารถสื่อสารได้ด้วย ดังนั้นขอให้พาตัวเองไปเรียนหลักสูตรภาษาเป็นเวลา 1 ปี มันอาจจะนำพามาซึ่งความสุขอย่างมากในระยะยาว แล้วก็เปิดประตูสู่ชุมชนไม่ว่าจะวัยไหน หรือไม่ว่าชาติไหน คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันขอชมเชยนะเป็นกระทู้ที่ดีมาก แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ที่ได้รับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐาน แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่มีผู้คนพูดคุยกันอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับการใช้ชีวิต และก็ความรู้สึกของพวกเขา บางทีนะฉันก็อาจจะอพยพบางส่วนมาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยตัวเองเช่นกัน เพราะว่าฉันไม่สามารถหันหลังให้กับสวิตเซอร์แลนด์ได้อย่างสมบูรณ์ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันก็อาศัยอยู่ในมาเลเซียมาแล้ว 30 ปี ฉันมองไปที่ประเทศไทยเหมือนกัน แต่มันค่อนข้างที่จะยาก ฉันสามารถซื้อบ้านแล้วก็อพาร์ตเมนต์ที่นี่ได้ตามกฎหมายในนามของฉันเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยในประเทศไทยน่ะ การตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันแล้ว การอพยพมาทำให้คุณมีความสุขไหม คำตอบเลยก็คือใช่ มันทำให้ฉันมีความสุขมากอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยห่างจากทะเล 2 กิโลเมตรมาแล้ว 5 ปี มันเป็นความฝันของฉันมาโดยตลอด และตอนนี้ฉันก็ทำมันได้สำเร็จเป็นจริงแล้ว และฉันก็ไม่อยากอาศัยอยู่ที่อื่นอีก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน ทุกอย่างนะก็มีราคาไม่แพง ผู้คนก็อัธยาศัยดีอย่างไม่น่าเชื่อ และอากาศนะมันก็ดีต่อร่างกายของฉันอย่างไม่น่าเชื่อเลย คอมเมนต์ต่อมาฉันอยู่ในเมืองไทยมาแล้ว 20 ปี ในช่วงปีแรกๆเนี่ยฉันมีคอนโดมิเนียมริมทะเล เนื่องจากว่าความเร่งรีบและความคึกคักที่มันเกิดจากแขกในช่วงวันหยุดทุกปีเนี่ย ฉันก็จึงขายอพาร์ตเมนต์แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในบ้านของเราในชนบทกับภรรยาของฉัน ในเยอรมนีเนี่ยบ้านแล้วก็ทรัพย์สินมีราคาแพงมาก จนฉันไม่สามารถซื้อมันได้เลย ภรรยาของฉันก็รักฉันแล้วก็ห่วงใยฉันมาก ครอบครัวของเธอเนี่ยก็ใจดีมีน้ำใจต่อฉัน ให้เกียรติฉันแน่นอนว่าบ้านพักคนชราน่ะมันไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับฉันเลย แต่ว่าครอบครัวที่เนี่ยเขาก็ดูแลดีจนวันสุดท้าย การอยู่ที่เนี่ยก็จึงเป็นการตัดสินใจที่ดีมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ว้าว สารคดีสุดตื่นเต้นหลากหลายอารมณ์ ฉันอายุน้อยกว่านิดหน่อย แต่ฉันก็อพยพมาที่นี่เหมือนกันไม่กี่เดือนก่อนนี่เอง ไปยังมหานครใหญ่อย่างกรุงเทพ และฉันก็ยังชอบมันอยู่ เช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวอื่นๆ ฉันทำธุรกิจออนไลน์ที่นี่ ในกรณีของฉันก็คือ YouTube และก็โซเชียลมีเดีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ มีเหตุผลดีๆมากมายที่จะออกจากประเทศเยอรมนีสำหรับฉันเนี่ยมันไม่ใช่ประเทศที่น่าอยู่อีกต่อไปแล้ว ฉันอพยพมานานมากกว่า 10 ปีแล้ว แล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่ฉันคิดถึงน่ะก็คืออาหารที่นี่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่บ้านพักคนชรานะ ฉันเกษียณแล้วก็จริง และฉันก็อาศัยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ใช้ชีวิตที่นี่เพื่อการผจญภัยและความเพลิดเพลิน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอยู่คนเดียวในประเทศไทยมา 2 ปีกว่าแล้ว และทุกอย่างนะก็ดำเนินไปอย่างมหัศจรรย์ คุณสามารถสนุกสนานแล้วก็ยุ่งอยู่กับตัวเองได้ คอมเมนต์ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ ฉันก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาแล้ว 2 ปี และฉันก็จะไม่กลับไปยุโรปโดยสมัครใจอีกต่อไป ภาคใต้เนี่ยอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 25 องศาเลย มันไม่ได้มีการควบคุมมากเกินไปเหมือนในยุโรป ชีวิตที่เนี่ยก็มีอิสระมากขึ้น คอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ น่าเสียดายที่ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าคุณก็สามารถมีชีวิตที่ดีได้ แม้ว่าจะมีเงินบำนาญเล็กๆน้อยๆ เช่นฉันก็ตาม แต่ด้วยภาษาเนี่ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยนะ คุณสามารถเข้าใจกันได้ มันเป็นเพียงโลกที่มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และคนไทยเนี่ยก็แตกต่าง ฉันอยู่กับภรรยาชาวไทยมาแล้ว 23 ปี แล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่ในภาคอีสาน แล้วก็จะไม่มีวันจากที่นี่ไปอีก แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องใหม่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะแอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย